สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะ วันนี้โบก็อยู่ในครัวนะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะนำขี้เถ้านะคะที่ได้จากการก่อกองไฟของเรานะคะ หลังจากทำกับข้าวนะคะ มาแช่เพื่อที่จะเอาน้ำขี้เถ้าเนี่ยไปใช้นะคะ เนื่องจากว่าที่โบพาคุณผู้ชมนะคะปลูกผักหน้าฝนเนี่ยมันก็จะมีปัญหาต่างๆมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแมลงเป็นเพลี้ยเป็นหนอนนะคะ แล้วก็เชื้อราต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นกับผักของเรานะคะ ชีวภัณฑ์ที่เราซื้อมานะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะกำจัดหรือว่าป้องกันได้ทันทีนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งส่วนนั้นเราก็ใช้เงินซื้อไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็มีราคาที่จะค่อนข้างแพงก็มีราคาถูกก็มีนะคะ น้ำส้มควันไม้หนอนก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ไม่ทำให้เยอะมากเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ทีนี้มีสมาชิกของเราแนะนำมาว่าเนี่ยน้ำขี้เถ้ามันสามารถที่จะกำจัดหนอนนะคะ ป้องกันหนอนแล้วก็กำจัดพวกเชื้อราได้นะคะ โบก็เลยอยากจะลองดูนะคะ ซึ่งทุกคนจะสามารถทำได้เองเลย ใครที่มีแบบดังไฟนะคะ ก่อกองไฟอยู่ในครัวเนี่ย ก็จะมีพวกเศษขี้เถ้าเหลือนะคะ ก็จะนำมาใช้ได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องซื้อนะคะ เล็กๆน้อยๆเราจะได้ไม่ต้องซื้อนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะคะ เนี่ยก็เป็นขี้เถ้านะคะ เนี่ยก็ได้จากการก่อกองไฟ เดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมทำเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีถังเปล่านะคะ หนึ่งถัง แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ คุณผู้ชม แล้วก็พระเอกของเราก็คือขี้เถ้านี่เองนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำกันเลยนะคะ อ่ะ ลืมบอกอัตราส่วนนะคะ ซึ่งก็จะมีหลายๆสูตรนะคะ บอกว่าให้ชั่งกิโลขี้เถ้าก็ได้นะคะ ชั่งกิโลขี้เถ้า แล้วก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งกิโลขี้เถ้าหนึ่งกิโล แล้วก็น้ำสามลิตรอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมไม่มีตราชั่งหรืออะไรต่างๆเนี่ยโบก็เลยจะมาทำเป็นอัตราส่วนก็คือใช้ขี้เถ้าหนึ่งส่วนนะคะ โบก็จะใส่น้ำไปสี่ส่วนแบบนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละท่านอาจจะไม่มีที่ชั่งกิโลนะคะ หรือว่าอาจจะใช้ภาชนะแตกต่างกันออกไป อยากจะทำเล็ก อยากจะทำน้อยประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากใช้น้อยๆนะคะ ไม่ใช้เยอะก็ใช้ภาชนะตวงน้อยๆกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าโบจะใช้ตัวนี้ในการตวงนะคะ ก็คือขี้เถ้านี่หนึ่งส่วนนะคะ ก็คือหนึ่งขันตัวนี้ แล้วก็จะใช้น้ำเปล่าอีกสี่ส่วน ก็คือตักน้ำเปล่ามาใส่อีกสี่ขันนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะโบก็จะลองตวงตักขี้เถ้าใส่ขันของเรานะคะ นี่ใส่ไปเลยเราไม่รู้ว่าหมดนี้กี่กี่กิโลนะคะ แต่เราจะใช้ในการกะประมาณเอาเลยหนึ่งส่วน นี่ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม กะกะเอาก็ได้ไม่ต้องแบบเป๊ะๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทใส่ ถัง แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาตักน้ำใส่นะคะคุณผู้ชมอ่า หนึ่งขัน สองขัน สามขัน สี่ขัน เสร็จแล้วเราก็คน ให้พวกแบบขี้เถ้าละลายนะคะคุณผู้ชม ใช้อะไรคนก็ได้นะคะใช้อะไรคนก็ได้ เพื่อที่จะมัน เราก็ต้องลองดูนะคะคุณผู้ชมอันไหนที่มันพอจะลดต้นทุนของเราได้เราก็ลองดูนะคะเรามีสิ่งของมีวัสดุที่อยู่ในครัวของเราอ่ะเราก็เอามาใช้ได้เลยนะคะ อันนี้โบก็ยังไม่เคยใช้นะคะอันนี้เพิ่งลองครั้งแรกนะคะที่สมาชิกของเราแนะนำมาโบก็จะเอาไปใช้ทั้งฉีดพ่นแล้วก็ ใช้ในส่วนผสมในการล้างฝากล่องด้วยนะคะที่มันเป็นเชื้อรา พวกที่มันเป็นเศษถ่านเราก็ตักออกก่อนก็ได้นะคะคุณผู้ชมตักออกก่อนเลยพอใช้เป็นตะแกรงใช้เป็นกระชอนอะไรก็ได้นะคะเพื่อที่จะ อันนี้เราจะกรองเอาแค่น้ำใสๆที่ปูนมันตกตะกอนลงไปแล้วนะคะคุณผู้ชม พวกเศษใหญ่ๆแบบนี้นะคะหรือว่าเราจะปล่อยไว้เลยแล้วพรุ่งนี้เราค่อยมา กรองเอาก็ได้นะคะเราก็ต้องได้ ก่อนจะใช้เราควรต้องกรองอีกรอบหนึ่งอะค่ะเพราะว่ามันเนี่ยยังไม่หมดเลย พอเราเอาไปใช้มันจะได้ไม่ติดที่ หัวฉีดของเรา แล้วก็จะปล่อยไว้แบบนี้นะคะวางไว้แบบนี้หนึ่งคืนนะคะรอให้ขี้เถ้าตกตะกอนนะคะเดี๋ยวเราจะมาตักน้ำใสๆนะคะเอาไว้ใช้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันค่ะ หลังจากที่เราแช่เราหมักน้ำขี้เถ้าไว้ไว้เป็นเวลาหนึ่งคืนแล้วนะคะคุณผู้ชมก็จะได้เป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะแต่ก็มันจะมีตะกอนบ้างนะคะ ขี้เถ้ามันก็จะตกตะกอนลงไปอยู่ข้างล่างนะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมจับดูเนี่ยน้ำมันจะเป็นลื่นๆนะคะ ลื่นๆเหมือนที่เราเราถูสบู่อะไรประมาณนี้มันจะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากรองเอาน้ำใสๆนะคะไว้ใช้กัน อันนี้โบก็ได้เตรียมเป็นขวดนะคะ ที่จะบรรจุไว้นะคะ แล้วก็จะมีตะแกรงนะคะ เพื่อที่จะกรองเอาพวกเศษถ่านที่มันหลงเหลือนะคะ ออกเวลาที่เราใส่เครื่องพ่นของเราหรือว่าเราใส่ฟอกกี้ของเรามันจะได้ไม่ไม่ไปอุดตัน รูของฟอกกี้ของเรานะคะคุณผู้ชม อันนี้โบก็จะค่อยๆตักขึ้นมาใส่ ในนี้เพื่อกรองออกอีกนะคะ แล้วโบถึงจะเทใส่ขวด มันอาจจะกรองออกไม่หมดนะคะคุณผู้ชมอาจจะใช้เป็นผ้าก็ได้นะคะเอาเป็นผ้ามันก็จะได้หมดปัญหาหัวฉีดเราตันได้นะคะ ตัวนี้ตามันก็อยากจะทีๆหน่อยทีอ่าห่างๆตาใหญ่ๆหน่อย เสร็จแล้วก็จะกรอกใส่ขวดนะคะ เก็บไว้ใช้ โบน่าจะต้องใช้ผ้าอีกนะคะ เพราะว่ามันยังหลงเหลืออยู่เดี๋ยวหัว ฉีดเราจะตัน โบจะลองใช้เป็นตะแกรงตาถี่ๆแบบนี้ดูนะคะคุณผู้ชม นี่ยังมีเศษออกมาอยู่นะคะ ยังมีเศษออกมาอยู่เลย ดูวุ่นวายนะคะคุณผู้ชม <laughs> ดูวุ่นวายมากเลย อ่ะ กรอกใส่ขวด อันนี้เราไม่ต้องทำไว้เยอะก็ได้นะคะคุณผู้ชมถ้าเรามี มีเถ้าของเราอยู่แล้ว เราจะใช้ตอนไหนเราค่อยทำก็ได้ อันนี้โบไม่มั่นใจว่ามันจะเก็บไว้ได้กี่วันนะคะ เราทำครั้งหนึ่งเนี่ย อาจจะใช้หมดไปเลยหรือเปล่า เรียบร้อยปิดฝาไว้นะคะ นี่ สำหรับอัตราส่วนการใช้งานนะคะถ้าคุณผู้ชมใช้เป็นถังใหญ่ถัง ยี่สิบ ลิตรอย่างนี้นะคะ ก็ใช้ หนึ่งร้อย ซีซีนะคะ ถ้ายังไม่พบพวกเพลี้ยพวกหนอนเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าพบเยอะก็เพิ่มเป็น สองร้อย ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ แล้วก็ค่อยๆลดลงมา น้ำ สิบ ลิตร แล้วก็ลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อย ซีซี อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้โบไม่มั่นใจว่ามันจะเก็บไว้ได้นาน กี่วันนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีเถ้ามีถ่านของเราอยู่แล้วเนี่ย เราจะใช้ข้างไหนเราค่อยแช่ไว้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะประสิทธิภาพมันจะ ได้เต็มที่นะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็ป้องกันหนอนนะคะ ป้องกันแมลง ป้องกันเพลี้ยนะคะ แล้วก็เชื้อราต่างๆนะคะ อันนี้โบก็เพิ่งจะมาลองดูนะคะ พาคุณผู้ชมทำเหมือนกันนะคะ ถ้าใครแบบระบาดหนักยังไม่มี ยังไม่ได้ซื้อชีวภัณฑ์อะไรต่างๆมาใช้ลองใช้เป็น เถ้าน้ำหมักขี้เถ้าก่อนก็ได้นะคะ คุณผู้ชมเราก็จะได้ประหยัดงบของเราไปด้วยนะคะ อันนี้โบก็จะเอาไปลองใช้เลยนะคะ แต่คงต้องใช้เป็นตอนเย็นนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าน้ำ น้ำของขี้เถ้าเนี่ยมันก็จะมีค่าเป็น เป็นเป็นด่างนะคะ เป็นด่างค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ กลัวว่าผักของเราอาจจะไม่ไหวนะคะ โบก็เลยจะลองเป็นตอนเย็นดีกว่านะคะ เพื่อให้อากาศเย็นๆออกก่อนนะคะ เขาจะได้มีเวลาทำความรู้จักกันกับน้ำหมักขี้เถ้าของเรานะคะ พอเช้าวันต่อมาเขาจะได้ปรับตัวได้ทันนะคะ คุณผู้ชมให้เขาปรับตัวในช่วงอากาศเย็นๆนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปใช้กันเลย